If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น
กุนซือดาบคู่ชี้ทีมต้องเรียนรู้ต่อไป พอเฮกกิ้งบัตทอมกุนซือขัดตาทัพของเชฟฟิลด์เปิดใจทีมต้องเรียนรู้กับช่วงเวลายากลำบาก และกลับมาแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม หลังปราชัยนัดล่าสุดต่ออาร์เซนอลศูนย์ต่อสาม ดาบคู่นับวันรอตกชั้นอย่างเป็นทางการ หลังแพ้เป็นนัดที่ ยี่สิบห้า ในซีซั่นนี้ ทำให้ผ่านไป สามสิบเอ็ด นัดยังคงมี สิบสี่ คะแนนห่างโซนปลอดภัย สิบแปด คะแนน เราไม่ได้ control เกมตอนไม่ได้บอลในครึ่งแรก ดังนั้นเราจำเป็นต้องเปลี่ยน เราจะสู้ต่อไป และพยายามทำให้แน่ใจว่าเราจะได้คะแนนมากกว่านี้ก่อนจบซีซั่น เรามีกลุ่มผู้เล่นที่หลากหลาย ผู้เล่นดาวรุ่งบางคนเพิ่งเริ่มต้นเส้นทาง และผู้เล่นมากประสบการณ์บางคนก็ล่มหัวจมท้ายกับสโมสรมาตลอด ห้า ปี คุณต้องเรียนรู้จากช่วงเวลาที่ยากลำบาก และกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมให้ได้ เฮกกิ้งบัตทอมที่ทำหน้าที่ต่อจากคริสไวเดอร์กล่าว อาร์เตต้าบอกเอง เทียนี่พักยาวตลอดซีซั่น อาร์เซนอลเปิดเผยข่าวร้าย เคียแรนเทียนี่แบ็กซ้ายตัวเก่ง หมดสิทธิ์กลับมาช่วยทีมในช่วงที่เหลือของซีซั่นนี้จากอาการบาดเจ็บหัวเข่า เทียนี่ได้รับบาดเจ็บหัวเข่าจากเกมพรีเมียร์ลีกที่พ่ายต่อหงแดงศูนย์ต่อสามเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ขณะที่อาร์เซนอลยืนยันเมื่อไม่กี่วันก่อนว่าจะต้องพักรักษาตัวประมาณ สี่ถึงหก สัปดาห์ แต่ล่าสุดมิเกลอาร์เตต้ายอมรับแล้วว่าแบ็กซ้ายจอมบุกจะไม่สามารถกลับมาช่วยทีมในซีซั่นนี้ได้อีกแล้ว อาร์เตต้ากล่าวถึงความพร้อมของทีมก่อนเกมยูโรปาลีกสำหรับเกมในวันพฤหัสบดี ดาวิดลุยและเคียแรนเทียนี่ลงไม่ได้ ซึ่งแนวรายของเทียนี่น่าจะพักยาวตลอดซีซั่นนี้แล้ว ทางนี้คาดกันว่าเคียแรนเทียนี่น่าจะฟิตทันกลับมาติดทีมชาติสกอตแลนด์ทำศึกยูโร สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้าย ที่ขยับมาแข่งในซัมเมอร์นี้ ซึ่งรายการนี้เป็นการเล่นทัวร์นาเมนต์ใหญ่ครั้งแรกในรอบมากกว่า ยี่สิบ ปีของทัพวิสกี้ พี่ต้าแฮปปี้ปืนเฮตามสั่งได้ เตรียมตัวก่อนบูยูโรป้า มิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลมีความสุข ทีมทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในเกมพรีเมียร์ลีก นัดบุกชนะเชฟฟิลด์ สามต่อศูนย์ ชี้เป็นการเตรียมความพร้อมที่ดีมากก่อนชี้ชะตายูโรปาลีก ปืนใหญ่คืนฟอร์มกลับมาชนะนัดแรกในรอบ ห้า นัดหลังสุดรวมทุกรายการ หลังบุกอัดดาบคู่ สามต่อศูนย์ ก่อนลุยศึกยูโรปาลีกรอบแปดทีมสุดท้ายนัดสอง ที่ต้องไปเยือนสลาเวียปรากในวันพฤหัสบดีนี้ หลังจากนัดแรกเสมอกันไป หนึ่งต่อหนึ่ง ผมแฮปปี้มากๆกับแนวทางที่เราเล่น เรายิงประตูสวยๆได้ และ control เกมได้อย่างที่เราต้องการ เราเล่นด้วยคุณภาพระดับสูง ผมรู้สึกว่านักเตะทำได้แบบนั้นตั้งแต่ต้น เรามีประสิทธิภาพทีเดียว นี่เป็นการเตรียมความพร้อมที่ดีมากๆสำหรับเกมในวันพฤหัสบดีนี้ มันเป็นเวลานานมากที่ไม่สามารถเก็บคลีนชีทได้ อาร์เตต้ากล่าว อาร์เตต้ายังได้กล่าวถึงอเลซองเดลากาเซตที่ยิงสองประตูในนัดนี้ว่า ในเกมกับปราก ลากาเซตพลาดโอกาสสองครั้งสำคัญ เราต้องการประตูในวันนี้ เขาเล่นได้ดีมากๆ ลากาชิชัยชนะเหนือดาบคู่สุดสำคัญ อเลซองเดลากาเซตกองหน้าของอาร์เซนอลออกมาเปิดเผยว่าชัยชนะเหนือเชฟฟิลด์ สามต่อศูนย์ คือสิ่งที่สำคัญมาก หลังจากที่ทีมไม่ชนะเลยตลอด สี่ เกมก่อนหน้านี้รวมทุกรายการ เกมที่บรามอเลน ปืนใหญ่ได้ประตูในครึ่งแรก จากการทำชิ่งอย่างสวยงาม ก่อนที่ลากาเซตจะส่งบอลสู่ก้นตาข่ายเข้าไป ส่วนครึ่งหลังกาเบรียลมาติเนลลี่ก็มาพังลูกแรกของตัวเองในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ได้ ก่อนลากาเซตจะมาซัดลูกปิดกล่องในช่วงท้ายเกม มันเป็นชัยชนะที่สำคัญมากๆ และมันก็เป็นวันที่ยอดเยี่ยมสำหรับเราด้วย หัวหอกชาวฝรั่งเศสกล่าว ผมพลาดโอกาสง่ายๆ ไปในวันพฤหัสบดี และผมก็ต้องการที่จะทำประตู ความมั่นใจมันขาดไปบ้างเล็กน้อย เรารู้ว่าเรามีคุณภาพ แต่บางครั้งเราก็พลาดเล็กๆน้อยๆในสนาม ปืนสังเวยซาก้าและมาติเนลลี่เดี้ยงอีก สโมสรอาร์เซนอลเจอข่าวร้ายอีกครั้ง บูคาโยซาก้ากับกาเบรียลมาติเนลลี่ สองดาวรุ่งของทีม ได้รับบาดเจ็บจากเกมชนะเชฟฟิลด์ สามต่อศูนย์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ซาก้าที่ออกสตาร์ตตัวจริงในนัดนี้ มีอาการบาดเจ็บต้นขาซ้ายจนเล่นต่อไม่ไหว ก่อนถูกเปลี่ยนให้วิลเลียน ปีกรุ่นพี่ชาวบราซิเลียน ลงเล่นแทนในนาทีที่ หกสิบเก้า ขณะที่มาติเนลลี่มีอาการบาดเจ็บข้อเท้าตั้งแต่ก่อนซาก้าบาดเจ็บ แต่ว่าปฐมพยาบาลกลับมาเล่นต่อจนยิงประตูได้ และถูกเปลี่ยนออกในช่วง เจ็ด นาทีสุดท้าย ในสภาพที่ดูไม่ค่อยโอเคเช่นกัน ก่อนหน้านี้มิเกลอาร์เตต้ากุนซือปืนใหญ่ มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บอยู่หลายราย ไม่ว่าจะเป็นดาวิดลุย เคแรนเทียนี่ มาตินโอเดการ์ด และเอมิลสมิธโร ขณะที่ปีแอร์อเมริกโอบามยอง กองหน้ากัปตันทีม ก็พลาดช่วยทีมเช่นกัน เนื่องจากมีอาการป่วย ทางนี้อาร์เซนอลมีเกมสำคัญรออยู่ คือต้องไปเยือนสลาเวียปรากในยูโรปาลีกรอบแปดทีมสุดท้ายนัดสองวันพฤหัสบดีนี้ หลังจากนัดแรกได้เพียงเสมอหนึ่งต่อหนึ่งปืนพร้อมเปย์แย่งชิงลินการ์ดแข่งค้อนสโมสรอาร์เซนอลวางแผนแย่งตัวเจสซี่ลินการ์ดแข่งกับเวสต์แฮมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยพร้อมจ่ายค่าตัวสูงกว่าเสนอไปให้แมนยูพิจารณา ลินการ์ดกลับมาโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมอีกครั้ง นับตั้งแต่จากแมนยูมาอยู่กับเวสต์แฮมด้วยสัญญายืมตัวครึ่งซีซั่นหลังเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ส่งผลให้นักเตะกลับคืนทีมชาติอังกฤษอีกครั้ง และทำให้เดอะแฮมเมอร์ต้องการคว้าตัวร่วมทัพแบบถาวร เดอะซันสื่ออังกฤษรายงานว่าอาร์เซนอลอยากเซ็นสัญญากับลินการ์ดเช่นกัน โดยพร้อมที่จะจ่ายค่าตัวสูงกว่าที่เวสต์แฮมเสนอให้แมนยูในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าแมนยูต้องการให้ลินการ์ดอยู่ในแผนการคว้าตัวดิแคนไรท์กองกลางตัวรับทีมชาติอังกฤษ แต่เวสต์แฮมก็ยืนยันชัดเจนให้ผีแดงลืมความคิดดังกล่าวทิ้งไปได้เลย สำหรับลินการ์ดมีข่าวว่าแมนยูตั้งราคาขายไว้ที่ สามสิบ ล้านปอนด์แม้สัญญาปัจจุบันเหลืออายุถึงช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสอง เท่านั้น โดยผีแดงได้ใช้เงื่อนไขเพิ่มอายุสัญญาอีก สิบสอง เดือนในช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้ว